Kai Havertz, number eighteen, number thirteen.
สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ในนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นักเตะที่เคยสุดแต่ต้องมาสะดุดเพราะอาการบาดเจ็บนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยที่ผม list มานะครับผมนะ ผู้รักษาประตูเป็นอีเก้คาซิยาสถามว่าทำไมถึงเลือกอีเก้คาซิยาสนะครับผมเพราะคาซิยาสอ่ะเคยบาดเจ็บนะครับผมพอบาดเจ็บแล้วกลับมาก็ได้เป็นแค่ตัวสำรองในยุคของโจเซ่มูรินโญ่นะครับผมนะอ่านะครับ แล้วก็ มาดูเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนะคนแรกเลยราฟาเอลวารานนะครับราฟาเอลวารานนี่ก็เป็นนักเตะที่สุดเหมือนกันนะครับผมนะตอนนี้อยู่เรอัลมาดริดนะแต่ว่าก็รู้สึกกระดูกจะเปราะๆนะก็เลยเป็นตัวสำรองไปนะครับผมนะในช่วงหลังๆนะครับผมนะ แล้วก็อีกคน กองหลังระดับ Golden Boy นะครับผมนะเล็กโคตรโหดเลยนะครับผมนะ ตอนอยู่กับอาเจกนะครับผมแต่ว่าเมื่อเขาเจ็บบ่อยๆตอนอยู่ยูเวนตุสนะครับผมก็เลย เออฟอร์มห่างหายไปบ้างแต่ก็ อยากให้กลับมานะครับผมนะฟอร์ม เอออาเจกนะครับผม ตอนนี้อยู่แมนยูก็อยากให้กลับมานะ <laughs> แล้วก็ริสเจมนะครับผมนะเป็นระดับลูกหม้อของสโมสรแล้วเล่นแบบโคตรโหดเลยในยุคของ ทูเคิลนะครับผมโหดมากนะครับแต่ว่าก็ด้วยการบาดเจ็บลักพาตัวไปตอนนี้ก็ยังลงสนามไม่ได้เลยให้กับเชลซีนะครับผมอีกคนนึงก็เหมือนกันนะเบนชีเวลนะครับผมนะ คนนี้เจ็บจนผมลืมไปแล้วนะผมว่าเขายังอยู่ในทีมเชลซีหรือเปล่าแล้วเขาก็สุดเหมือนกันนะทั้งเปิดบอลยิงอะไรต่างๆนะก็สุดเหมือนกันนะแต่ว่าก็การบาดเจ็บลักพาตัวเหมือนเดิมนะครับ เลขคนหนึ่งก็มาจากชุดเดียวกับเดลิสเลยนะครับผมแฟรงกี้เดจองนะครับผมเป็นนักเตะที่โคตรโหดนะคุมแดนกลางได้โคตรดี vision บอลสุดมากนะครับผมแต่ว่า ก็ด้วยการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับผมลักพาตัวไปนะครับผมก็ยังไม่สามารถยึดฟอร์มกับบาร์เซโลนาได้เลยนะเวลานี้นะครับผมนะ อีกคนหนึ่งห้องเครื่องที่โคตรโหดนะยิงไกลอย่างสุดนะครับผมอย่างลีออนกอเลสกานะครับผมนะเป็นห้องเครื่องที่โคตรโหดเลยนะแต่ว่า ด้วยการบาดเจ็บนะช่วงหลังก็ไม่ได้ลงให้กับบาเยิร์นแล้วนะครับผมนะ แล้วก็มาคนต่อไปก็คือเนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมนะ ตอนอยู่ปาเอ่อตอนอยู่บาร์เซโลนานี่โคตรโหดนะโหดสัตว์เลยนะครับผมเลี้ยงสามเลี้ยงสี่คือสบายประสบความสำเร็จมากมายแต่มาอยู่ปารีสก็ ขาลงแล้วแล้วก็กระดูกเปราะด้วยนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะไปถึงระดับบอลลงดอร์ได้นะครับผมนะและอีกคนหนึ่งนี่คืออยากจะวิจารณ์เลยตัวนี้นะครับผมนะเมสันเมาส์นะครับผมอดีตลูกหม้อของเชลซีนะครับผมที่แมนยูดึงมานะตอนนี้ก็นอนคุยกับผอโรงพยาบาลอยู่นะคุยไปคุยมาตอนนี้ยังได้ลงกี่นัดเองนะครับผมนะเออนะครับขายซะไอ้เหี้ยเออ แล้วก็อีกคนหนึ่งเอเดนอาซานะตอนอยู่เชลซีโคตรของโคตรสุดนะแบกแนวรุกไว้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น ปีกมิดฟิลด์ หน้าเป้าหน้าต่ำคือ ฉันทำทุกอย่างให้เธอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยิงแอสซิสต์ จ่ายบอลคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตอนอยู่เชลซีแต่ว่าพอไปอยู่มาดริดก็เจ็บเอาตอนเอดแล้วก็คุมน้ำหนักไม่ได้สุดท้ายก็แฟนสตัดไปนะครับผมและอีกคนหนึ่งมาโก้แฟนบาเซนแพชกาพลายกระซิบนะครับผมคนนี้ก็ สุดจัดเหมือนกันนะครับผมนะในยุคนั้นนะอันนี้ผมก็โตไม่ทันหรอกนะครับผมแต่ว่าก็ไปดูย้อนหลังมานะครับผมนะเออสุดเหมือนกันนะในยุคนั้นนะครับผมได้รับฉายาเพชรฆาตพรายกระซิบนะครับแต่ว่า ก็ด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับผมก็เลย แฟสตัดไปในที่สุดนะโดยวัยยังไม่ถึงเวลาอันควรนะครับผมนะสำหรับฟานบาสเทนนะก็ประมาณนี้เลยนักเตะที่เคยโคตรสุดมาก่อนก่อนที่จะมาสะดุดเพราะอาการบาดเจ็บนะครับผมพาไปดูเร่งกันนะก็ฝากไว้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเรา Let's go เราไปเจอกันที่หน้าจับคู่เลยครับ เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอค่ารัง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเร่งมาหมัดๆเลยนะครับผมก็เลย เจอตึงเยอะหน่อยนะครับ โอเคทีมของเราค่อนข้างฟิตเลยทีเดียวนะครับผมทีมเขามาระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ เพราะแพทนี้หน้าคู่มันมาจริงๆนะครับผมนะคือ เบต้าหน้าคู่เริ่มจะกลับมาฮิตกันอีกครั้งแล้วนะครับผมหลังจากที่เบต้าหน้าสาม ครอง eFootball ยี่สิบห้า มาอย่างยาวนานนะแต่ว่าตอนนี้หน้าคู่เริ่มกลับมาครองแล้วผมก็เนี่ย พยายามกลับมาฝึกเล่นนะเพราะว่าเผื่อจะได้เอามาเป็นไม้เด็ดในการแข่งนะครับผมผมก็เลยพยายามที่จะเออนะครับ ฝึกหน้าคู่ไว้นะครับผมนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในสนามที่ไม่มีคนอีกเช่นเดิมนะครับผมนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาละครับผมเกมเริ่มครับทีมเขาเป็นคู่เกี่ยวลุ้นเล่นก่อนบุกจากซ้ายมาขวาไหลมาตรงนี้แล้วอือหือโมซิเพนเอาแล้วทะลุไปได้เฉยเดลิทเคลียร์ไปก่อนนะผม อืม ทีมก้อนนี้เริ่มได้อย่างดุเดือดแล้วเบลลิงแฮม เอาแล้วเมสันเมาส์และแทงไปแล้วเอาแล้วเอเดนอาซาทะลุมาอาซาอาซาจังหวะนี้ double touch เอาหนีมาได้เฉยจังหวะนี้ยิงโอ้โหจนเสาแล้วมามาเต้นโอ้โห เกือบไปลูกแรกอาซายิงจนเสาเฉยเลยอะ และจังหวะนี้อืมสวยครับกริสกา อาซาอาซาเลาะหนีแมวเมามาถึงอาซาอาซาเปลี่ยนเกมไปที่เนมาเนมาช้าไปครับตรงนี้และสวนมาเลยครับจังหวะนี้แต่ยังมี เดยองอยู่ผมตั้งยิงยองให้ตาม วิกเตอร์เซเพนนะครับผมเพื่อจะ สกัดแนวรุกเขาหน่อยและมาเลยครับจังหวะนี้โอซิเพนโอซีเพนเบิร์นมาถึงกิสมันกิสมันเบิร์นอันนี้เอ็มป๊อปเป้อ๋อลำหน้าเกือบไปครับ แม่ธงช่วยตรงนี้แทงทะลุมาเกือบไปอีกแล้วผม แปดลูกตั้งเตะนะครับผมจากอิงเกกัสยาเบิ้ลไปด้านหน้าครับด้านหน้ามีเก็บ ไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นไวส์ เคลียร์ออกมาครับเดยองสวยครับกอริสกาเปลี่ยนเกมไปเลยติสเบลลิงแฮมและเบลลิงแฮมจะสวนรับจังหวะนี้แอปเปิลเป้มาถึงกิสมัน คืนมาโอซิเป็นเจอเดยองปั๊มแล้วเอาละครับผมอ้าวยังติดกาเซมิโร่อยู่ครับ อุตส่าห์จะได้สวนแล้วและมากิสมันกิสมันมาถึงเอปเป้เอปเป้คือมาถึงกิสมันโอ้โห super save และอีกทีแล้วโอ้โห super save อีกแล้วโอ้โห โอ้เกือบไปกิสมันจ่อจ่อตรงนี้แต่ยังมีอิงเกกาซิยานะ ช่วยเราไว้ได้อย่างหวุดหวิดเลยครับอิงเกกาซิยาส เกือบไปครับผม อย่างไรไปเตะมุมครับโดนตอนกิสมัน ดูว่าจะเล่นอย่างไรครับเท้าซ้ายหรือเปล่าเท้าซ้ายครับอองตวนกิสมันครับตั้งมาเป็นหกลาและเปิดบอมเข้ามาและโจนาธานทาโอ้ย ข้ามคานเกือบไปครับผม แหมถือว่าเป็นอีกสูตรลูกเตะมุมลึงเลยนะครับผมได้ใช้เท้าซ้ายเปิดในมุมซ้ายนะครับผมนะเอ้ยในมุมขวาหรือเปล่าตัวซ้ายจำไม่ได้แล้ว สวยครับ นี่มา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 อืมช้าไปเลยครับแล้วจะสวนโดยเบลลิงแฮมมาถึงกิสมัน เอปอเป้ทะลุมาแล้วคีเลนเอปอเป้ยังไงเอปอเป้คืนมากิสมันติดอยู่ครับตรงนี้วารานสวยครับ และทายังไม่ยอมว่าตอนนี้มาแล้วผมบิลลิงแฮม ถึงกิสมันเจอปั๊มโดยเดลิสครับ เมามาถึงอาซาเบิร์นมาร์กอสกาเปลี่ยนเกมมาถึงฟานบาเทนฟานบาเทนลำหน้าแล้วครับผม แหม่ ล้ำไปแค่ครึ่งก้าวนะครับผมเพราะว่าผมดูจากลายมันไม่รับนะแต่ว่าก็ล้ำนะเพราะ เอ ไอ มันจับเป๊ะกว่านะฮะ เป็นลูกตั้งเตะผมจากไดโอโอบาเมกาโนครับ ดูว่าจะเล่นอย่างไรครับ ไดโอโอบาเมกาโนเปิดบอมขึ้นด้านหน้ามาเดลีทโถมได้สวยผมและอ้าวโกเลสกาไปรับบอลแบบนี้ก็เสียหายแล้วผมและเจอสวนมาโดยเอโปเป้คือมาตรงนี้ติดเดลีทกับเดลีทต้องเคลียร์ผม เกือบอะ เอาเมาดักได้อะไรมาอีกแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับผมทะลุมาแล้วอาซาอาซาฟาร์มประเทศไม่ได้เข้าตำแหน่งครับผมเสียของแล้วตรงนี้เอาแล้วอาซาไม่อยากจะไปเอายื้อยื้อจุดกระชากอยู่เคลียร์มาได้แต่เมายังดักได้เมาแทงช่องนี้ฟันมาเทนโอ้โห super save เล่น double touch ไปก่อนหนึ่งทีอ้าวโห แหม fake จับไม่ติดครับ สวยกอเลสกามาถึงเมาส์ อาซาอาซาเลาะเลี้ยงหนึ่งจังหวะแล้วเจอปั๊มสองโดยเปิดตีมาช่วย อืมเมาส์สวยครับเดยองเปลี่ยนเกมไปที่นี่มาเบิร์นมาฟาร์มเทนหาเทนไปแล้วไม่ถึงครับติดก็ซากุต้าและบอลจลมุนจลเกแล้วเดลิสดักอยู่เอาไปก่อนครับที่ริชเจมถึงเมาส์ อาซาตั้งสั้นๆกับโอเลสกาบอลลั่นแล้วครับผมแม่น่าจะไม่ได้เคาะสนิมมานานครับผมและจะสวนมาโดยกิสมันเบลลิงแฮมกิสมันเบิร์นตรงนี้มีวารานปลายสตัดเลยเมื่อกี้อ้าวแล้วไปจ่าติดกันแบบ
There will be one minute added time.
นี้โกเลสกาเคลียร์ไปติดอีกครั้ง แต่ยังมาอยู่ปกติกิสมัน ถึงป๊อปเป้แล้วแทงมาช่องนี้ยังไงครับแล้วโอ้โหปาดมาจอจอกิสมันไม่ยิงเอ็มป๊อปเป้โอ้ย แม่จอจอกิสมันไม่ยิงครับผมเขาน่าจะกดใจรัวๆนะผมลูกนี้ ก็เลยตัวตัวไปแต่ทีมเราอะโอ้โห แม่ เกือบไปเหมือนกันครับผม
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to
เอาละกดเลยจังหวะนี้เครื่องกำลังร้อนเลยครับผม
live on our club's fan station.
มาชมครึ่งหลังกันต่อแล้วกอสกาบอมยาวๆไปก่อนอาซาดีได้เลยจังหวะนี้ติดโอบามิกาโน เบิร์มาตรงนี้ยังกระดังอยู่สวยอาซาแทงไปเลยช่องนี้เมาไม่ทะลุครับ เดี๋ยวจะสวนมาโดยเอ็มบัปเป้จังหวะนี้เกมไวมากครับมาถึงเปอร์ตี้คืนไปที่เบนไวส์เบนไวส์แทงยาวๆมาเลยกิสมันเบิ้ลมาช่องนี้โอซีเป็นยังมีอ๋อแล้วเป็นเครือติดกับ เกือบไปครับ และ อาซาสวยเบิ้ลมาที่เมสันเมาส์เมาส์ไปที่ดิเจมอาร์เลสเจมมีพื้นที่มาที่อาซา อาซาทะลุไปที่ฟาร์มาเทนฟาร์มาเทนย้อนหลังแล้ว เดี๋ยวยังได้ฟาวครับ แต่ลูกฟรีคิกครับผมเนมาระยะนี้น่าจะปั่นลำบากนะผมผมขอเปลี่ยนไปเป็นเมสันเมาส์แล้วกันที่มีค่า เอ่อ King Power ที่เยอะกว่าเนมานะครับผมนะ น่าโอ้โหน้อยไปครับผมจังหวะนี้ปาดน้อยไปก็เหมือนจะทรงคืนเลยนะผมนะเพราะว่า ไม่ได้ตั้งมุมไว้ให้มัน มุมขนาดนั้นนะครับผมนะ เดลิกได้หรือเปล่าเดลิกเดลิกไม่ได้แล้วผมและหลุดตำแหน่งไปด้วยและเอาแล้วมีส่วนมาแต่ยังมีเดยองอยู่สวยมากกอเลสกา มาที่ฟาร์มาเทนไปแล้วของกอเลสกาคือไปที่ชีเวลชีเวลแทงไปที่ฟาร์มาเทนฟานบัตเทนเจอปั๊มนะครับผม
The attendance for this match was seventy-one
ยังเข้าทาง อยู่เบิ้ลไปเบิ้ลอีกทีไม่ถึงอาสาผม แม่วันนี้แนวรุกเรามันขาดขาดเกินเกินอยู่นิดหนึ่งนะครับผมนะวิ่งไม่ค่อยสอดคล้องนะสักเท่าไหร่ เดลิกเดลิกทันหน้าไม่ทันแล้วเจอฉกไปแล้วกิสมันเบิร์นมาเอบาเป้เข้าไปอีกทีมีเดยองอยู่ดีนะผมเดยองดักโอซิเพนไว้วันนี้นะครับผมนะไม่งั้น เละครับ เร็วมาและกิสมันจะเบิ้ลถึงเอบาเป้ไม่ไม่ถึงแล้วผมเอาละเนมา ถึงฟาร์มาเทน อาซาอาซาที่ฟาร์มาเทนฟาร์มาเทนคือมาที่อาซาอาซามันช้าไปหน่อยครับแต่ยังเข้าตามเมสันเมาส์ไม่เข้าทางครับ อืมแล้วบอลไปเข้าทางเขาซะด้วยแล้ววารานเกี่ยวตรงนี้ได้อยู่ครับอาซาไปที่กอเลสกามาที่แลบเบิลไปจากนี้เอาแล้วกอเลสกากอเลสกาชะลอจังหวะนี้นึงแล้วก็โยกเข้าไปด้านในให้มาโก้แวนบัตเทนโอ้โห super save ยังได้อยู่เนมาล้ำหน้าโอ้โห ระยะจ่อจอเป่าของแวนบัตเทนครับ ไม่ได้ครับผม super save เลยตัวนี้ของมาร์คอันเดรเทเซเกนนะผมโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่เซฟว่าตรงนี้ และมีการกดหยุดเกมนิดนึงแล้วครับผมนะ มาครับมาชมเกมกันต่อในช่วง ครึ่งหลังเลยแล้วครับผมเอ้ยในช่วง
Substitution for South Korea. Number nine,
อีกนิดนึงนะครับตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับโอกาสก็มีพอๆทั้งสองฝ่ายนะแต่ว่า
Griezmann. Number ten, Osimhen.
ครึ่งหลังนี้เราดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรกชัดเจนนะครับ
Number nineteen, Manuel Petit.
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะตะข่ายเขาได้ครับเอากอริสกาดักได้มาถึงแล้วอาซาเบิร์นกันตรงนี้เนมาคือมันอะไรเรอาซาทะลุมาแล้วเอเดนอาซาเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กำลังถามหาสกอร์อยู่เลยว่าอยู่ไหนอาซาจัดให้ครับผม โอ้โหเจ้าหนูเวอร์เกอร์ของเราก็ไม่ ทำให้ผิดหวังนะครับผม <laughs> จะบูลลี่เข้าไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เอาละครับผมหนึ่งศูนย์แบบนี้ครับอาซาดักอยู่อีกแล้วอาซาเบิร์นมากอริสกา ออกไปก่อนตรงนี้ติดคิมมิกครับ เบนไวส์ ยาวๆมาถึงก็หาอะไรทะลุมาเลยฮาเวตฮาเวตมาถึงคิดได้เอเป้เอเป้ยิงลุย super save อีกแล้วโอ้โหและอีกทีหนึ่งของ คิมมิกครับผมแหม่เสียดายเลยครับผม เอปเป้ครับ กับคิมมิกครับคนละดอกครับแต่ยังไม่ผ่านมือของอีเกกาซิยะครับ double save อะ แม่ ไปดูเตะมุมโดยคิมมิกครับดูว่าจะเล่นลูกอีกลูกนี้อีกแล้วครับผมอันตรายเลยนะครับเนี่ย เปิดหยอกเข้ามาเบลลิงแฮมก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับอิงเกกาซิยะครับผมขึ้นหน้าไปเลยครับด้านหน้ามีเก็บ อืมเอาและดักได้จังหวะนี้แล้วก็แทงออกไปเลยอาซาออกไปที่เมสเมาเมาทะลุมาแล้วครับเมสเมาเมาด้านในมีมารอขอแล้วและปาดไปโอ้โห เบาไปหน่อยเมสเมา ไม่ถึงฟาร์มาเต้น อืม แล้วตรงนี้ถึงหรือเปล่าถึงด้วยวิยาเจอปั๊มเลยเดยองครับสวยครับไปครับกอริสกามาถึงเมาเมาแทงให้เลยอาซาอาซาแทงไว้อีกทีไม่ถึงเนมาชูเนี่ย และจะสวนมาไวๆจะมีเดยองอยู่ดักให้ได้สวยครับเมสเมาเมาเมาถึงไม่ไม่ถึงแล้วผม
There will be three minutes added time.
เอาและเมส เมาดักได้แล้วก็ไปถึงเอเดนอาซาได้ล็อกปั่นนิ่มๆด้วยซ้ายสองศูนย์แล้วครับปิดเกมนี้เลยละครับผม โดยเอเดนอาซาคนดีคนเดิมและเจ้าหนูเบอร์เกอร์แล้วครับผม เรียบร้อยครับผม สองศูนย์ปิดเกมนี้เลยแล้วครับอย่างสมบูรณ์แบบ และจะสวนมาเลยโดยดาวิดวิยาวิยาวิยาทะลุมาหรือเปล่าวิยามาได้เรือดาวิดวิยาดาวิดวิยายิงลูกนี้ติดเซฟอีกคายาจะไม่ยอมคายเฮาวันอีกทียังติดอยู่และขณะเป็นไวเปิดจอเข้าไปอีกทีก็ติดอยู่ครับแล้วก็เคลียร์ไม่ได้โอ้โหท้ายเกมก็จุลมุนจุลเกครับผม แต่ก็หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเอานักเตะที่เคยสุดมาก่อนครับและมาสะดุดเพราะการบาดเจ็บนะครับผมนะมาตัวรีเรงนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผมนะก็ฝากด้วยและกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมอย่าลืมไปติดตามซีรีส์อาร์เซนอลผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ